หนูอ่านอะไรล่ะ อ่านว่าอะไร
Pencil
Pen pencil
ดินสอ
ถูกต้องครับ
ข้อสาม
ข้อสามอ่านแล้วลูก
R
ข้อสี่ทีเนี้ย
ข้อสี่
โอเค
R U L E R ruler ไม้บรรทัด
เก่งมากครับ อ่า ข้อถัดไปครับ
ข้อสามข้อห้า P
อ่า
E N
อะไร
Pen ปากกา
ถูกต้องครับ
ข้อสาม B
ข้อหกสิลูกข้อหก
O O K
ข้อหกครับ ไม่ใช่ข้อสาม
ข้อหก B
อ่า
O O K Book หนังสือ
โอ้ เก่งมากเลยครับ เอาหมดแล้วเหรอการบ้านนะ
นี่ไง
อันนี้อะไรเนี่ย
คุณครู คุณครูให้ระบายสีด้วย
คุณครูไม่ได้บอก
ถ้าไม่มีสีก็ไม่ต้องระบายเหรอ แม่ถ้าไม่มีสีก็ไม่ต้องระบาย
นี่คุณครูให้อ่านอะไรอ่านอะไรอ่านให้ฟังสิภาษาไทยน่ะ จง
จง ปรา
จงอะไรจงเขียน
จง เขียน
เป็น
เป็น ตัว
ตัว
พิมพ์เล็ก
อ่า ข้อหนึ่งหนูเขียนไปแล้วใช่ไหม รู้เลย
รู้เลยไม้บรรทัด
อ่า ข้อสองแชร์
แชร์เก้าอี้
ตัวพิมพ์เล็กลูก
C H
อ่า
A
อ่า
I
อ่า
R
อ่า เก่งมาก แล้วข้อ
ข้อสาม
ข้อสามอะไร
บุ๊กหนังสือ
อ่า เขียนตัวพิมพ์เล็ก
B แม่บีไม่เขียนยังไงอ่ะ
บีเล็กหันหัวเข้า
หันหัวเข้าอย่างนี้เหรอ
ใช่
B O O K แม่จะถ่ายรูปให้ใครดู
นี่จะถ่ายให้ ให้จีโน่ดูว่าจีจีโน่เก่งเหมือนอังเปาไหม อ่า ทีนี้ข้อถัดไป
ข้อ
ข้อสี่
C P E N เพน
เพน
เพนปากกา
อ่า เขียนลงไป
ข้อห้า
อืม
Table โต๊ะ
อ่าเขียนไป
T แม่ T T เขียนอย่างนี้เหรอ
ทีเล็กใช่ครับใช่อ่ะ
T
เอ
A B แม่ B เขียนอย่างนี้เหรอ
ใช่ถูกต้องครับ
L
อืม
E
อืม
ข้อถัดไป pencil ดินสอ
เห็นปากกา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ปากกาอยู่นี่
อ๋อนะ pencil ทำไมไม่เขียนอันนั้นล่ะหนูเขียน pen เฉย